สำบายดียามเช้าครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ มาแล้ว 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 ฮอดมื้อนัดมื้อหมายแล้วครับ ที่ตลาดกินซ่ารังสิตเด้อ ฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ค 21 กุมภาครับ มาแล้วครับพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม หม่องเก่า หม่องคุ้นเคย หม่องเคยมาพี่น้อง ทีมงานเฮาก็เดินทางมาฮอดตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้นล่ะครับ เพราะมันบ่ไกลปานใดเนาะ ประมาณ 20 กว่าโลนี่ละพี่น้องครับ 8 โมงครับตอนนี้ พากันนอนสลบไสลอยู่ก็มี ผู้ลุกไปซื้อขนมข้าวต้ม ซื้อของอยู่ของกินอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้ตลาดเนาะ ใกล้เซเว่นนำ ตื่นขึ้นมาบัดฮ้อนโลดพี่น้องเอ้ย อากาศ โอ้ เมื่อคืนบ่สู้ครับ ยุงหลายคักหลายแน่ครับ เมื่อคืนนี่ ตอนมีคนหลายอยู่ก็พอแฮงแล้ว แต่ตอนซุมมันเลิก เพิ่นเลิกกองถ่ายอะ แฮงตาจังบาดนี้ มาหุ้มกินแต่ทีมคอนวอยตั๊ว ยุงบาด คนแฮงน้อยแฮงหลายวะ คนแฮงน้อย ยุงแฮงหลาย ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว งานเรา บรรยากาศเก่าคือเก่าเหมือนเดิม รถราวิ่งขวักไขว่ ต่างคนต่างมุ่งหน้าไปประกอบสัมมาอาชีพเจ้าของ ทำมาหาเลี้ยงชีพครอบครัวพู้นล่ะ บ่แม่นฮังนกกระจาบเด้พี่น้อง แขวนอ่อนตอนแต้นๆ อยู่นำต้นไม้ มีแต่อู่นี่ <laughs> มีแต่อู่ทีมงานเฮาแหล้ว พี่น้องเหลียวเบิ่งว่า โอ้ย มาคือฮังนกกระจาบแต่ว่า แขวนอ่อนตอนแต้นๆ เนาะ ผู้ข้าว่าสิย่างไปเซเว่นคือกันเด้นี่ก็ได้ ตื่นแล้วครับ อันนี้แหละครับ เดินนี่นะครับ อยู่หม่องนี้ หม่องตั้งฮ้านสะดวกสบาย บรรยากาศ ย่างไปตลาดเอ้ยย่างไปเซเว่นก่อนครับ เห็นรถเมล์ก็ สมัยแต่กี้เนาะโอ้ยมาอยู่แถวรามอินทราแหมพี่น้อง ขี่รถเมล์ เกิดเป็นมื้อมีแต่อยากขี่รถเมล์เดะอยากไปเห็นหม้องหั้นหม้องนี้เนาะมากรุงเทพใหม่ใหม่ แต่ไปได้บ่ไกลดอกย้านหลง จากรังสิตนี่ไปไกลสุดก็ฮอดแถวอนุสาวรีย์ชัย บ่กล้าไปอีกเว้ยย้านหลงย้านกลับมาบ่ถูก <laughs> ขี่รถเมล์เล่นซื่อๆแหมบ่มีเวียกแหม แต่กี้หม้องนี้มันก็โอ้สมัยหลายปีก็จำบ่ได้แต่ว่ามันก็บ่ทันเจริญเนาะพี่น้อง รังสิต หลักสี่รามอินทรา บางเขนนี่เดะ สมัยพ่อใหญ่วันอยู่ตอนเข้ามากรุงเทพใหม่ใหม่ รู้จักอยู่ส่ำนี้เดะครับ หม้องอื่นบ่รู้จักดอก รู้จักแต่แถวทางเข้านี่แหละ กำลังย่างไปเซเว่นนี่ครับ อันนี้เจริญ เจริญคักแล้วล่ะ ขี่รถเข้าไปในกรุงเทพนี่คันขึ้นผิดนี่ ขึ้นทางด่วนหรือว่าเข้าเส้นทางผิดนี่โอ๊ย ยากสิกลับคืนมาได้ พี่เต๋ากำลังกินข้าวครับพี่เต๋ากับพี่เกอร์ครับ ตอนนี้พี่เต๋ากับพี่เกอร์กำลังกินข้าวครับ
เขาครับ น้องน้องบ่ให้ผมกินน้ำครับ ผมบ่มีเงินครับ
นั่น นิสัย <laughs> รถเสียสละให้แล้วเอาไหมเอาน้ำมันไหม
กินโลดกินโลดครับบ่อิ่ม
เออ
ไอ้แบงค์ก็ว่าลุงหมองเก่า ลุงหมองเก่าอยู่
พอแต่พวกตัวมาแล้วยุงพาไปหุ้มกินทีมเวทีบัดนี้ ยุงเนี่ยมาคักมาแหน่แท้
โอ้ผมต้องนอนแต่ตี
เออยุง
3ผมว่า นอนก็บ่ได้ครับ ว่า ผมตื่นตี 3แล้วนอนอยู่ครับ จริงว่า
ยุงคักยุงแหน่
ว่างานอีสานเลยบัด ทุกที่ร่วมพิเศษครับ
ไปหาซื้อกาแฟกัน
เอางาน
จานเต๋าเด้าเสดิร์ด ลูกชายครับเว้าหยอกได้อยู่ดอกมันมักตีกลองคือกัน เก่งคักหมอ ฟัง จารย์เต้ยบ่ทันมาซอยแกเหลือตนแกคือหยังกัน คันสิไป ว่าสิอยากไปซอยก็บ่ไอ้นี่ดอกเพราะมันก็บ่แม่นเพลงสไตล์
ปิ้งไม้ละ5 บาทข้าวเหนียวก็มีนะคะ
เจ้าของไปเล่นเนิบๆช้าๆมันสิบ่เข้ากัน <laughs> ก็เลยบ่กล้าขึ้นไปดอกว่าแต่มีก็มีลางเที่ยไปแจมช่วง ตลกช่วงหยังก็ไปตีเล่น ซื่อๆพอได้ ไปเอาสเต็ปเป็นเพลงเป็นหยังคือเก่าบ่ได้ดอกครับ ปิ้งตับปิ้งไม้ละ5 บาทนะคะ เพราะพี่น้องอากาศร้อนจั่งซี้ลุกขึ้นมาก็ เป็นหายใจบ่ค่อยอันนี้ปานใดไหมครับ ร้านค้าร้านขาย ร้านก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวร้านตามสั่งนี่ครับว่าสิย่างมาเซเว่นนี่ครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ โอ้ยบ่กินเป็นบ่แล้วซะกาแฟแหมครับพี่น้อง พยายาม แต่กี้นี่อดได้อยู่เดะ บ่กินเป็น อาทิตย์ก็ได้เดะแต่ซุมื้อนี้ บ่ได้เลย แต่ว่าทำไมเพราะอะไรเดะต้องกินซุมื้อแหม ค่ารถ คิวรถกรุงเทพ แล่นไปลพบุรี รถตู้ กรุงเทพลพบุรี ผู้ข้าเคยขี่เที่ยหนึ่งเดะครับรถตู้สายนี้ แต่หลายปีแล้วล่ะ ไอ้วงเก่า มีคิวเล่นอยู่อำเภอ ชัยบาดาลครับ อยู่แถว แม่น้ำ ป่าสักนี่ล่ะแถวนี้ล่ะครับ ก็เลยขี่รถจากกรุงเทพไปลัดเพิ่นอยู่ชัยบาดาลเลยทีมงานก็มาจากบ้านเราพู้นล่ะทางร้อยเอ็ด ขี่รถสายนี้แหละครับขี่กรุงเทพลพบุรีนี่แหละครับ แต่โดนแล้วล่ะเว้าสู่ฟัง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมมาซื้อกาแฟเซเว่นก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายพูนๆ